สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 1 มิถุนา ให้ 10 เลขฮิต 19 76 75 65 28 13 29 68 35 41 รวมเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ เลขเด่นไทยรัฐ 4 6 2 1 7 เลขเด่นเดลินิว 2 9 6 3 0 7 4 เลขเด่นบางกอกทูเดย์ สำหรับเลขเด่นบางกอกทูเดย์ของ OK นะครับ มีตัวเลขที่ไม่เหมือนกับ อีก แหล่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในของ OK เนี่ยมี 4 เพิ่มเข้ามา แต่จริงอีกเจ้าหนึ่ง มีแค่ 2 9 5 6 แล้วก็ 8 1 แล้วสำหรับตัวชนนะครับ ตัวชนของ หนังสือพิมพ์ 3 ฉบับ จากอีกแหล่งหนึ่งก็มีแค่ 2 กับ 6 แต่ OK มี 4 เพิ่มมาด้วย เพราะว่า ของบางกอกทูเดย์ตัวเลข ใน OK เนี่ยมี 4 ที่ไม่เหมือนกับอีกที่หนึ่งนะครับ เลขลาภลอย ให้เด่นบน 1 กับ 7 ชุด 2 ตัว 1 7 1 5 1 6 7 6 7 5 7 7 ชุด 3 ตัว 8 1 7 8 7 7 ล่างให้เด่น 6 กับ 5 ชุด 2 ตัว 6 6 6 8 6 2 5 2 5 8 5 6 ม้าสีหมอก ให้เด่นบน 2 กับ 7 ชุด 2 ตัว 2 1 2 5 7 1 7 5 ล่างให้เด่น 6 กับ 9 ชุด 2 ตัว 6 0 6 4 9 0 9 4 4 จานไก่ให้ชุด
อาจารย์
2 ตัวบนล่าง 1 2 1 3 1 4 1 7 7 2 7 3 7 4 7 5 ชุด 3 ตัว 4 1 7 4 7 7 3 1 7 ระวังเบิ้ล 1 1 4 4 7 7 เลขมงคลพระราชินีในรัชกาลที่ 10 36 41 42 036 521 342 เลขมงคลสมเด็จพระเทพ 02 24 64 65 498 905 เลขมงคลเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ 29 15 48 429 415 548 เลขเด็ดหนูผี ชุด 3 ตัวบน 102 192 194 ชุด 2 ตัว 02 92 94 ล่างชุด 2 ตัว 56 26 62 หลวงพ่อสุดใจวัดป่าบ้านตาด อายุ 75 ย่าง 76 47 พรรษา 19 พฤษภา 2466 วันอาภากร วันสวรรคตเสด็จเตี่ย 28 ปีครบรอบเสียชีวิตพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่ง 13 มิถุนา 2535 เกิด 2504 อายุ 30 ปี เลขทะเบียนรถคลอดลูกในรถที่ชัยนาท 6416 1 ไม่มาหลักสิบบนนานถึง 35 งวด หวยออกตรงกับวันจันทร์เลขกำลังวัน 2 กับ 3 นำ OKล็อตเตอรี่มาเทียบชนกับแม่ธรรมเนียน มีชุดตัวเลขที่ชนกันอยู่ 6 ชุดคือ 19 29 65 68 28 41 ชุดตัวเลขที่ไม่ชนกัน 4 ชุดมี 76 75 13 35 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ